เผยเคล็ดลับวิธีเปิดแอร์ทั้งวันไม่เปลืองไฟ วิศวกรเผย วิธีเปิดแอร์แบบประหยัด ไม่เปลืองค่าไฟ แถมเย็นสบายทำง่ายนิดเดียว สวัสดีจ้า วันนี้เรามีเรื่องราวที่อยากจะมาแชร์และแบ่งปันวิธีต่างๆเกี่ยวกับแอร์นั่นเอง ซึ่งสามารถทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าได้มากขึ้น แถมยังไม่ต้องมาคอยห่วงเรื่องค่าไฟที่จะขึ้นอีกต่างหาก ช่วงนี้หน้าร้อนค่ะ ค่าไฟแพงหนักมาก แล้ววันนี้เรามีเรื่องราวที่จะมาประหยัดไฟที่บ้านเรากัน จะมีวิธีแบบไหนกันบ้าง เรามาชมกันเลยค่ะ อย่างที่คนไทยนั้นทราบดีว่า อุณหภูมิมาตรฐานที่จะประหยัดไฟของบ้านเรานั้นอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา และความชื้นสัมพันธ์อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่ต่างประเทศเคยกล่าวไว้ แต่ว่าคนไทยเรานั้นควรจะตั้งอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศา และความชื้นสัมพันธ์อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยวิธีเพียงเท่านี้ เราก็จะสามารถลดค่าใช้จ่ายได้ จากค่าแอร์ หมื่นห้าพัน จะลดลงเหลือ หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียว ซึ่งก็เรียกได้ว่าวิธีนี้สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายของเราได้ถึง ห้าพัน บาท ในขณะที่อากาศนั้นสบายดี อาจจะไม่ร้อนไม่หนาวกำลังดี สำหรับคนไทยเราก็คือ ยี่สิบห้า องศา และบางทีอาจจะทำให้หนาวเกินไป มีหนำซ้ำ ยี่สิบห้า นั้น เรายังห่มผ้ากันอยู่เลย และแน่นอนว่าถ้าเราตั้งอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศา เราก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่ ยังสบายดีอยู่ ค่าไฟนั้นก็จะลดลงเหลือเพียงแค่ แปดพัน บาทเท่านั้น เรานั้นสามารถประหยัดเพิ่มขึ้นได้อีก เพียงแค่เรานั้นตั้งอุณหภูมิไว้ที่ ยี่สิบแปด องศาถึง สามสิบ องศา แล้วหลังจากนั้นให้เราเปิดพัดลมส่ายไปมาเรื่อยๆ ใช้พัดลมขนาดนี้กินไฟเพียงแค่ ห้าสิบ วัตต์ และเรานั้นเปิดเพียงแค่ สิบ ชั่วโมงต่อวัน ภายใน หนึ่ง ปีนั้นเราจะเสียค่าไฟแค่ หกร้อยสามสิบ จาก แปดพัน บาทมาเหลือ สองพัน บาทเท่านั้น ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้นั้นน่าเหลือเชื่อมาก ส่วนใหญ่นั้นเวลาที่เราหลับแล้วเลยเที่ยงคืนไปอุณหภูมิจะต่ำกว่า สามสิบ องศา แอร์ตัวที่เราเปิดนั้นก็จะหยุดทำงานบ่อยขึ้น จากปกติจนกว่าจะถึงเช้า ไม่ร้อนไม่หนาวแถมประหยัดค่าไฟได้อีกด้วย และแน่นอนว่าจากตอนที่เราหลับนั้นจากเที่ยงคืนถึง แปดถึงเก้าโมงเช้า เราเสียค่าแอร์ไม่เท่าไหร่เลย แต่เรานั้นก็จะเสียค่าพัดลมเท่านั้นเอง ถ้าเอามารวมกันแล้วมันก็ย่อมถูกกว่าแน่นอน ทั้งค่าใช้จ่ายต่างๆเกี่ยวกับรายละเอียดการใช้ไฟฟ้านั้นจะลดลงไปมากเลยทีเดียว อย่างที่เราพูดมาข้างต้น เราได้เสียค่าแอร์แบบประหยัดได้ราวๆ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อปี แถมยังมีคำแนะนำต่างๆอีกมาก ยังสามารถประหยัดได้อีก โดยขณะที่เรายังไม่เข้าห้องนอน หรือดูหนังที่ห้องนั่งเล่น ก่อนที่เราจะเข้านอนเพียงไม่กี่นาที ควรจะเปิดพัดลมให้หันไปทางหน้าต่าง เพื่อที่จะได้ระบายอากาศที่อยู่ภายในห้องเรานั่นเอง เพราะความร้อนอาจจะเกิดฝังอยู่ในกำแพงบ้าน จึงเลือกวิธีนี้สามารถลดความร้อนของห้อง ก่อนที่เราจะเปิดแอร์ เพื่อที่จะไม่ให้แอร์ของเรานั้นทำงานหนักเกินไป เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจกันหรือเปล่า ยังไงก็ลองเอาไปใช้ตามกันดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด See First ของเพจจาม และอย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง YouTube ของจามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากจาม ดอท คอม จ้า เข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันเยอะๆนะ เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลยจ้า